สถานการณ์โควิด-19 ระบาดไปทั่วโลกนานหลายเดือนส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจการท่องเที่ยว หลังจากคนไม่สามารถเดินทางได้เหมือนเดิม หลายธุรกิจได้รับผลกระทบอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสายการบินที่ต้องปลดพนักงานออกจำนวนมาก บางแห่งปิดกิจการ หรือธุรกิจขนาดเล็กโดยเฉพาะสายงานท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ช่วงสัปดาห์ก่อนเพจรถตู้ภูเก็ตโพสต์รถตู้โดยสาร 3 คันถูกยกขึ้นรถเทรลเลอร์หลังจากพิษโควิด-19 โดยผู้โพสต์ระบุว่าเมื่อไฟแนนซ์มาเยือนลาก่อนเพื่อนชีวิตยังไม่สิ้นหลังโควิดเจอกัน สะท้อนภาวะแบกรับหนี้ไม่ไหวจนต้องยอมให้ไฟแนนซ์ยึดรถไป และเรียกว่าแทบจะกลายเป็นข่าวรายวันเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อเกียรติศักดิ์รักดีโพสต์ให้ฟรีรถตู้ 9 คันไม่ต้องดาวน์ใครรับรถไปแล้วให้ผ่อนต่อเอาเอง ระบุเหตุผลที่ให้ฟรีเพราะไม่อยากให้ธุรกิจจมไปมากกว่านี้ หากตัดสินใจขายแบบติดผ่อนเศรษฐกิจแบบนี้คงไม่มีคนซื้อ เราตรวจสอบเจ้าของโพสต์คือนายเกียรติศักดิ์รักดีอายุ 36 ปีทำธุรกิจรถเช่าที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประมาณ 10 ปีมีรายได้เฉลี่ย 400,000 บาทต่อเดือน ต้องส่งค่างวด 9 คันเป็นเงินประมาณ 200,000 บาทต่อเดือน ซึ่งหากส่ง 4-5 เดือนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายร่วม 1 ล้านบาท แต่ตอนนี้รายได้เป็นศูนย์หาเงินผ่อนแทบไม่ได้
มันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ เพราะว่าคือ รายได้เป็นศูนย์ รายได้เป็นศูนย์คือเราสมุยภูเก็ตกระบี่หรือว่าพัทยาอะไรก็ได้ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวคือรายได้มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ตอนนี้ผมพูดได้เลยว่า ตายหมดครับ ผมก็ยังมีเครดิตอยู่ จากคืนที่ว่าผมจะผ่อน4-5 เดือนล้านนั้น ผมเก็บไว้ลงทุนอีกปี2 ปี เพื่อจะมาดาวน์รถตู้ใหม่ มันก็ยังรอดอยู่แต่ถ้าผมไปผ่อนจบ4-5 เดือน ผมไปผ่อนไป1 ล้าน รถผมก็ไม่หลุด เอา1,000%ครับโควิดเต็มๆเลยครับ ถ้าไม่มีโควิดป่านนี้ผมก็ไม่ต้องมาแบบโพสต์แบบนี้พี่
นายเกียรติศักดิ์ยืนยันมีเครดิตธนาคารแนะให้กู้เพิ่ม 2 ล้านบาทเพื่อมาผ่อนรถได้ประมาณ 10 เดือน แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าท่องเที่ยวจะฟื้น เสี่ยงต้องผ่อนทั้งเงินกู้ทั้งรถจึงตัดสินใจแจกเหลือแค่รถตู้ 2 คัน รถบัส 1 คันที่ปลอดหนี้แล้วนำกลับบ้านไปตั้งหลัก ส่วนข้อเสนอคืออยากให้รัฐบาลคุยกับไฟแนนซ์ให้ยืดผ่อนชำระหนี้อย่างน้อย 6 เดือนหรือยาวไปถึง 1 ปี เพราะที่ผ่านมาแม้แบงก์ชาติจะคุยกับสถาบันการเงินออกแคมเปญให้พักชำระหนี้อย่างน้อย 6 เดือนแต่ในความเป็นจริงบางสถาบันการเงินโดยเฉพาะในกลุ่มลิสซิ่งให้พักเฉพาะต้นส่งดอกทุกเดือน บางแห่งให้พักชำระหนี้ทั้งต้นและดอกแค่ 3 เดือนต้องเริ่มจ่ายแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้นายเกียรติศักดิ์เผยด้วยว่าหลังจากที่ช่วงนี้ธุรกิจท่องเที่ยวของเกาะสมุยยังไม่ฟื้นตัว ก็จะนำเงินที่ไม่ต้องส่งค่างวดรถมาลงทุนทำเกษตร หรือหากธุรกิจที่เกาะสมุยฟื้นตัวเร็วก็อาจจะไปดาวน์รถตู้มาทำธุรกิจรถเช่าเหมือนเดิม